สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูจะมาสอนเรื่องการอ่านจับใจความ การอ่านจับใจความ การอ่านจับใจความ หมายถึง การอ่านในใจเพื่อเก็บสาระสำคัญ และทำความเข้าใจ เรื่องราวของเรื่องที่อ่าน โดยสามารถบอกได้ว่า เรื่องอะไร ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร หลักการอ่านจับใจความ ข้อที่ 1 ตั้งใจอ่าน มีสมาธิในการอ่าน ข้อที่ 2 อ่านเรื่องราวนั้นๆ คร่าวๆ แต่ต้นจนจบเรื่อง 3. สรุปหรือจับใจความสำคัญว่าเป็นเรื่องอะไร มีใคร ทำอะไร กับใคร เมื่อไร ทำอย่างไร ซึ่งการตั้งคำถามไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งหมด อาจเปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนไขของเรื่องที่อ่าน 4. ทบทวนข้อความบางตอนหรือสาระบางเรื่องที่เข้าใจไม่ชัดเจน ให้เข้าใจยิ่งขึ้น 5. สังเกตดูว่าผลสุดท้ายของเรื่องนั้นๆ เกิดขึ้นอะไรบ้าง 6. พิจารณาว่าเรื่องมีสาระหรือความสำคัญอยู่ที่ใด มีแง่คิด คติธรรม หรือคำสอนแก่ผู้อ่านอย่างไรบ้าง 7. สรุปความคิด ทำบันทึกช่วยจำ ย่อความ ตอบคำถาม หรือทำกิจกรรมต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ของการอ่าน ตัวอย่าง การอ่านจับใจความเรื่องค้างคาว ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มันสามารถบินผาดโผนฉวัดเฉวียนไปมา ได้โดยไม่ต้องพึ่งสายตา มันอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง โดยค้างคาวจะส่งสัญญาณพิเศษ ซึ่งสั้นและรวดเร็ว เมื่อสัญญาณไปกระทบสิ่งกีดขวางด้านหน้า ก็จะสะท้อนกลับเข้ามาทำให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้า มันก็จะบินหลบเลี่ยงได้ แม้แต่สายโทรศัพท์ระโยงระยางเป็นเส้นเล็กๆ คลื่นเสียงก็จะไปกระทบ แล้วสะท้อนกลับเข้าหูของมันได้ ไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่จะสามารถรับคลื่นสะท้อนกลับได้ในระยะใกล้ แต่ค้างคาวทำได้ และบินวนกลับได้ทันท่วงที วิธีการสรุปใจความ ใคร ค้างคาว ทำอะไร ออกหากิน เมื่อไร ตอนกลางคืน อย่างไร โดยไม่ใช้สายตา แต่อาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง ผลเป็นอย่างไร สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ หลังจากที่นักเรียนชมคลิปการอ่านจับใจความสำคัญแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจและมีความรู้เรื่องการอ่านจับใจความมากขึ้นนะคะ